พี่พิงอ่ะถ้า
ท่ามกลางสายฝนเลย
มันเป็นใหญ่แล้วมึงเป็นใหญ่แล้วพอมี power นะเกษียณปุ๊บสหกรณ์ล้างให้หมดเลยถือว่ามัน
วันนี้นะคะกองกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 นะคะ จัดพิธีปลดเปลื้วางปืนให้กับข้าราชการผู้เกษียณอายุราชการปี 68 นะคะ ตอนนี้นะคะผู้เกษียณนะคะ ผู้เกษียณอายุราชการนะคะ ได้เดินทางมา ถึงบริเวณ จัดงานแล้วนะคะ ตอนนี้ผู้เกษียณอายุราชการนะคะ ไปเข้าฐานค่ะ เรา ได้จัดฐานไว้ให้ผู้เกษียณนะคะ เกษียณสุขสันต์นะคะ ฐานเกษียณสุขสันต์ ย้อนรอยเมื่อ 59 ปีที่แล้วนะคะ รับน้องใหม่นะคะ เป็นการ รับน้องใหม่ ตอนรับราชการใหม่ๆนะคะ
ท่านที่รับราชการมาทั้งหมด 40 ปี ครับบางคนก็41 ปีเพื่อนผม11 คนวันนี้ขออนุญาตน้องๆลำบากไปด้วยนะ นั่งย่องๆเลย นั่งย่องๆเอาไป ขอทดสอบสมรรถภาพร่างกายก่อนที่จะเกษียณนะเต้น ไหวไม่ไหว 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 สู้สู้ เอา หยุด หมดยัง ไม่ลง ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆและน้องๆที่
เป็นการแสดงของแม่บ้านตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ
เรียนท่านผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 ตามประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ลงฉบับวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ประกาศรายชื่อข้าราชการตำรวจที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ จะพ้นจากข้าราชการเมื่อสิ้นปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 หรือวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2568 และโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลรุ่นที่ 27 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 นั้น มีข้าราชการตำรวจในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 ที่ต้องพ้นจากราชการเนื่องจากเกษียณอายุราชการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จำนวน 14 นาย และเข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลรุ่นที่ 27 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 จำนวน 5 นาย รวมทั้งสิ้น 19 นาย วันนี้วันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2568 กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 กำหนดให้มีพิธีจัดปลดเป้วางปืนเพื่อเป็นเกียรติและแสดงมุทิตาจิตให้กับข้าราชการตำรวจดังกล่าว ซึ่งมีข้าราชการตำรวจเข้ารับการร่วมพิธีจำนวน 17 นาย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกสุรสิทธิ์สกุลพานิชผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 ทำการปลดเป้วางปืนให้กับข้าราชการตำรวจที่เกษียณอายุราชการ และเข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลตามลำดับขอเรียนเชิญครับ
เอา แสดงความเคารพ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 ตรงหน้า วันเดียวพุทธ กระผมร้อยตำรวจเอกสุรวิทย์ คุรุเจริญ นำข้าราชการตำรวจ ที่เกษียณอายุราชการจำนวน 12 นาย และข้าราชการตำรวจที่เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลรุ่นที่ 27 จำนวน 5 นาย รวม 17 นาย มาเพื่อร่วมพิธีปลดเป้วางปืนบัดนี้พร้อมแล้วครับ ตามระเบียบครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับขอเชิญภรรยา รับผู้เกษียณกลับบ้านได้เลยครับ
ครับแม่บ้านอยู่ไหน แม่บ้านมารับหน่อยเร็ว มา
บ้านก็ส่งเข้าคลังนี่ ปืนหลวงดิ ปืนหลวง
ขอเชิญท่านรองครับ
ครับขอเชิญท่านรองทั้ง3ท่านครับร่วมปลดเป้วางปืนกับผู้กำกับครับผม สี่ท่านแรกเรียนเชิญครับ
คณะแม่บ้านนะคะกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 นะคะ มอบช่อดอกไม้ให้กับคู่สมรสผู้เกษียณนะคะ
เอา ให้ภรรยา ไปทางนู้นภรรยาไม่มี
นาระวัง อย่า ปด เรียบ อาวุธ กองกยศขวาตายอัน รอแถวหน้ายังอาวุธ ชูปืน
เวลาเรามีทั้งวัน
ครับชมปืน
มอบเลยมอบเลย
มอบช่อดอกไม้เลยค่ะ
มันไม่มั่วเลย หน้าตายไม่น่าถือดอกไม้
โอ้ นี่ก็มีเรื่อง
ร้อยตำรวจเอกสิริพงษ์อินทฤทธิ์ค่ะ
แต่กับขาหัก นั่นก็คือความเสียสละโดยที่เขาไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำว่า เพราะฉะนั้นในสิ่งนี้คงไม่ต้องไปกล่าว
ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่
มากมายสำหรับพวกพี่ๆเขา
34 พันตำรวจเอกสุรสิทธิ์
ส่วน
สกุลพานิช
ของน้องแล้วก็ส่วนใหญ่บอกว่าเดี๋ยวให้มาให้ผู้กำกับกล่าวว่า
กล่าว มุทิตาจิตให้แก่ผู้เกษียณอายุราชการค่ะ
ผมไม่สามารถกล่าว ให้โอวาทกับพี่ๆเขาได้เพราะพี่ๆเขาเนี่ย เกษียณแต่ผมยังไม่เกษียณ เราไม่มีอะไรที่จะพูด เราก็เลย มีแนวความคิดว่า เอาพี่ๆที่เกษียณมาแล้วมารับน้องซะ เพราะตอนนี้รู้แล้วว่า พี่ๆที่เกษียณเขามารับน้องเป็นไง น้องๆที่จะ ต่อไปที่จะต้องเกษียณจะต้องทำยังไง นะครับตรงนี้ก็ขอฝากไว้แล้วก็ท้ายสุดจริงๆผมในนามตัวแทนของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่
อาหารของเรานะคะ จะเป็นแบบค็อกเทลค่ะ น่าทานมากค่ะทุกคน ขนมน่าทานมากค่ะ
เออ ลายแอบแสง ถ้าใส่ผ่านมาเยอะ เออนะ
นี่บาร์น้ำนะคะ
มีแต่ประชุมอะไรไม่รู้ ตรงกับอ่ะ เฮียเสือ ครับ
ผู้เกษียณ คืนสู่สามัญ
มีน้ำเงี้ยวด้วยนะคะ
อาจารย์เราอะ